อืม
กระทะสามสิบห้าห้าปีแล้วนะ
รอไปเนี้ย หูหักไปข้างแล้วยังใช้อยู่เลยเห็นไหม
ไม่เปลี่ยนด้วย
เออ
ใช้ใบไหนเราต้องใช้ใบนั้นนะ
ไม่ได้
อ๋อแล้วถ้ามันรั่ว
มันจะร่อนด
แล้วถ้ามันรั่ว
ี
เขาซื้อมาให้ยังไม่เอาเลย
มันร่อนไม่ดีของ
อ๋อ
ร่อน
อ๋อนี่มะพร้าว
ใหม่อ่ะ
ของใหม่
มะพร้าวอะไรเออ
อากาศอากาศหวาน
อ๋อ
หัว นี่เขาเรียกดั้งเดิม
อ๋อ อ๋อค่ะ
เครื่องก็จะมีหมูสับ
อืมอ๋อใส่น้ำตาล
โอเค แล้วก็รอให้มันร่อน
อ๋อ สูตรแป้งล้วน
แป้งทำต้องสูตรใครสูตรมัน
อ่า
โอ้ยใส่หลายอย่าง
อ๋ออ่า
ขอบคุณมากนะยุ้ยดีให้ออกให้หน่อย วันหลังคน
ร้านอะไรเนี่ยชื่อร้าน
ต้อย
ต้อย
ต้อยขนมเบื้อง
อ๋อต้อยขนมเบื้อง
ในเฟซมี
อ๋อ ตลาดนัดบางน้อยยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเองครับ
เออยี่สิบบาทก็กินขนมเบื้องได้แล้วนะ
ได้แล้ว
โอ้ยรอร่อนนานมากเลย
ร่อนนาน กลับมาอีกรอบนึงอ่ะ
สวดมนต์รอเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บอกรอร่อนนี่ร่อนนี่
สามสามจบแล้วยังไม่ร่อนเลย
สามจบยังไม่ร่อนเลยอ่ะ
อ่า
ไม่ได้ร่อนเร็วไม่
ได้หรือยังเนี่ย
ยังยังยัง
หยุดรอก่อน
เออขอโทษด้วย ไม่มันมันมามันไม่เอาเงินคืนเหรอกูจะไปเอาไงอ่ะ
<laughs> ดู พ่อค้า นี่พอจะได้แต่ละกระทะนี่ <laughs> นี่รอมา สามเออสามวันแล้วเนี่ย
โอเค โอ้ออกรายการด้วยเป็นไง
<laughs> เออมาอุดหนุนกันเยอะๆนะตลาดนัดวัดบางน้อยนะขายกี่นัดเนี่ย
นัดเดียววันอังคารไง
แล้วนัดอื่นขายอะไร
ข้าวโพดต้ม
อ๋อนัดอื่นขายข้าวโพดต้มนะไม่ได้กินง่ายๆนะนัดเดียวนัดเช้าวันอังคารที่ตลาดนัดบางน้อยนะเออ
นัดเดียว
ยี่สิบบาท เดี๋ยวคิวยาวเลยเนี่ย <laughs>
สาธุ
เออร่อนได้เละมากเอาไม่ใช่ <laughs> แล้วเมื่อไหร่มันจะได้เนี่ย
มันต้องรอร่อนก่อนเนี่ย ต้องรอกรอบ
นัดวายแล้ว <laughs> อ๋อแก๊สเบาไป
แม่มาถ่ายตอนก๊อกที่นี้เนี่ย
อ๋ออ๋อ
ของยุ้ยอ่ะน่าเพิ่งทำ
อ๋ออ๋อสวดมนต์นี่สวดมนต์สวดมนต์รอ อืม ใช้แก๊สหรือเปล่าวะ
แก๊สแรงนี่ไง
อ๋ออ๋อต้องไฟอ่อนๆไม่งั้นก็ไหม้อีก
ไม่ตูดแล้วก็ตอนนี้ใครก็จะไม่ซื้อเราถ้าไม่ตูด
อืม เออยี่สิบบาทวันหนึ่งนี้ได้กี่ห่อเนี่ยฮะ
ก็สามร้อยบาท
โอ
ลงทุนแค่ร้อย
้ โอ้แค่นี้ก็ไอ้นี่แล้วอืม
เอานี่ให้เขาดูเนี่ย
อ๋ออ่า
นี่เอา sample นะ
ถ้าถ้าใจเย็นกว่านี้
ของจริงมันจะ
ถ้าใจเย็นวันนี้จะสวยแบบนี้
จะสวยกว่า
เออ
นี่จะสวยอย่างนี้
ใช่ อ๋ออ่าอ่าอ่าปึ๊บเออ
ปึ๊บขอบคุณมากครับผม
อ่าขายดีๆนะ
เอาหนึ่งกล่องให้พี่เขา
ยี่สิบบาทเออ
สองกล่อง
อ๋อสองกล้องขายดีด้วยเห็นไหมลูกค้าต่อคิวแล้ว
ขอบคุณมากยุ้ย ลูกค้ามาอุดหนุนแล้ว
อ่า